สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่าน ท่านผู้ชมทุกคน มาพ้อกับช่อง TamUbon คนสีเกดครับ มื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปหาจับปูจับปลาครับ นี่ ไปกับทีมงานเพื่อนบ้านแล้วครับ กับน้องเบียร์ สวัสดีค่ะ แล้วก็เพื่อนต้น แล้วก็น้องหวานเย็นกับน้องอันครับ
สวัสดีครับ
ไหนได้แล้วบ่นี่ โอ้ ครับนี่ เพิ่นไปเปลี่ยนชุดได้นี่ ย่างมาแต่บ้านซื่อๆ ครับพ่อแม่พี่น้อง ไป เราเดินกันต่อ เด้อพ่อแม่พี่น้อง หลังฝนครับ สิพาพ่อแม่พี่น้องไปหาปลาครับ หาปลารอบๆ บ้านนี่แหละครับ หากินข้างๆ บ้านรอบบ้านครับ ทีมงานเพื่อนบ้านครับนี่ ฮะ บ่ต้องหากินไกลหรอกครับพ่อแม่พี่น้อง หากินแถวบ้านเฮาเนี่ยครับ อยู่บ้านก็มีท่งไฮ่ท่งนา ปลามันบืนเนาะ เพราะว่าฝนมันตก ตาเอ๋ หวัดดีครับหน่อยแล้ว หวัดดีครับ ท่านผู้ชมหน่อยแล้ว หวัดดีครับหน่อย <laughs> มันเขินเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ ก็เป็นบรรยากาศฝนปรอยๆ ครับ ตอนนี้ฝนก็ได้ซาลงแล้ว ก็สิได้ลิ่นๆ น้อยๆ หนึ่ง เลยพากันออกล่าครับ ฟังเสียงอึ่ง โน่น
เอาคนมา เอาคนมา
เบิ่งพ่อเราใส่โต่งอยู่หน้าบ้านครับ แม่นบ่ นี่เป็นโต่งครับ โอ้ เบียร์ อะไรเยอะจังนี่
ลูกเขาจำไม่ได้ค่ะ อุ๊ย ปลา
คนๆ ในเมืองเนี่ย ปลาช่อนมั้งนี่
บ่กล้าจับ
ปลาช่อนเล็กนี่
อุ๊ย บ่กล้าจับ
โอ้ หลายครับพ่อแม่พี่น้อง
ฮัลโหล คุเรา
นี่เพิ่นใส่อยู่อันทุ่งนาเยื้องๆ กับหน้าบ้านผมนี่แหละครับ ปลาฝนตกเนาะ ปลาขึ้น มันเข้าเรื่อยเลยบ่พ่อ
แม่น มันยามไปตลอดเลย
ยามได้ตลอด เดี๋ยวพ่อเพิ่นกำลังสิไปยามครับ เดี๋ยวผมสิลงยามบ่ <laughs> อุ้ย ดูต้นเยอะมากเลยนะ ดู มีแต่ปลาช่อนมานะ เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง เบิ่ง มีแต่ โอ้ หลายแฮงครับ
จับปลาหน่อยพี่ จับใส่ถังมา
เอาจับได้มาแต่มันโดดออก
เอากับแบ่ง
ตัวแดงๆ
แบ่งใส่คู่พ่อไปยัง
ตักใส่ได้ไหม
เออ เบิ่งพ่อเพิ่นกำลังเอาขึ้นมาครับ
ถ่ายปะ
ถ่ายรูปเหรอ ก็ได้เห็นขาพ่อใหญ่สวย
เก่งเหรอวะ
เห็นพ่อใหญ่
ไว้โทรศัพท์ อุ้ยได้แบบเยอะ เขาอยากได้ปลานี้ไปเลี้ยงเลย
ปลาอะไร
เนี่ย ปลานี้
ปลาดุกคอก
ปลาซ่อนบ่
นี่นี่นี่
ปลาคอน่ะ
มันน่ารักดี หนูอยากเอาไปเลี้ยงเลย
ปลาดุกคอกมันน่ารักคือตอนน้อยๆ นะ ใหญ่ขึ้นมาก็
เดี๋ยวเบิ่งพ่อดีกว่า พ่อเพิ่นกำลังยาม
พ่อใหญ่เพิ่นยาม
เสียงกบเสียงเขียดก็หลายครับ
ลงไปถ่ายได้นะ หมอโทรศัพท์กันน้ำออกอยู่
<laughs> บ่กันน้ำออกเนาะ บ่กันน้ำเข้าเด้
โอ้
มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ซ้ำเพื่อนบ้านเพิ่นได้หยุดนำกันก็มาฮั้วแซวกันมื้อนี้
ถ่ายแล้ว ไอเดียถ่ายให้แล้ว เดี๋ยวหนูส่งให้
โอ้ ครั้งเดียวเนี่ย ครั้งเดียวเนี่ย
ขาดแต่น้องกิ๊กแล้วครับ เพราะว่าน้องกิ๊กเพิ่นไปเฮ็ดงานครับ
เนาะ
5 นาที 10 นาทีก็
เออ
ดีครับ เสียงกบเสียงเขียดก็ออกแอกออกแอกออกแอกอยู่
เกือบครึ่งคู่อะ
มา เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าพ่อเพิ่นสิได้บ่ครับ
10 นาทียามเทื่อ
โอ้ย เคิ่งคุพ่อแม่พี่น้อง รอบเดียว
10 นาทีอะ
โอ้
อีกคู่หนึ่งได้นี่ โอ้ย มันเต้นออก มันเต้นออก
ทีเดียวเด้อครับนี่
โอ้ อันรอบก่อน
10 นาทียามเทื่อนึงเลย
10 นาทียามเทื่อนึงบ่ อุ้ย
บ่ต้องไปไสดอกเฮา รอแต่ใหญ่โตงเขานี่ล่ะ
นี่เราก็เอานี่ลงไปทีหลังของเรา
เออ บ่ เฮาไปดักเขาอยู่พุ้น <laughs> เฮาไปดักแต่ต้นทางก่อน
นั่นแหละคือมองหันเพิ่นมือยาออกก็พอ
คลิปนี้บ่ต้องถ่ายไกลเลย ถ่ายเลี้ยวๆ ไปเลยเด้อ
ห่างจากหน้าบ้านไม่ถึง 10 เมตรนะ
แม่นครับ อันนี้ก็เป็นหน้าบ้านผมครับ พูดเห็นแต่มิกกี้เมาส์ เป็นหน้าบ้าน ย่างมาน้อยนึงครับ ประมาณ 30 เมตร ก็เห็นพ่อเพิ่นใส่โต่งแล้วครับ ไปะ เราเดินกันต่อ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูใหม่ พาพ่อแม่พี่น้องย่างชมรอบๆ บ้านไปเรื่อยๆ ครับ
เดี๋ยวพ่อใหญ่มา พ่อใหญ่มาเห็นยัง
เดี๋ยวค่อยเอา เออ พ่อเราสิแบ่งให้ครับ บ่ได้ เราต้องใช้ความสามารถของเรา <laughs> ไป เราต้องใช้ความสามารถของเรา ยังอยู่นี่ บ่กลับเฮาก็มายามเอาก็ได้ตั๊ว <laughs> ยามขอตั้งหนึ่งพอเอาเนาะ ขออูหนึ่ง จั่งใดพ่อแม่พี่น้อง หากินหมานอยู่เด้อแถวบ้านผมนี่ น้ำมาก็หากินง่ายครับ เบิ่งบรรยากาศ อันนี้บรรยากาศทางเข้าบ้านครับ
พ่อที่แกอยู่เรือนจำอะ
เพราะว่าแถวบ้านเฮาน้ำมันขึ้น น้ำมันท่วมครับ ปลามันขึ้นมา เพราะว่าบ้านก็อยู่ติดท่งไฮ่ท่งนานี่แหละครับ
เขาเจ้าไง
มาเร็วๆ โอ้ น้องอันแล่นผ่าน้ำเลย แล่นให้มันมื่นล้มได้เป็นหยัง เออ <laughs> มาน้องอันมันแล่นเนาะ มาบ่ทันหมู่ครับ
บ่ได้ซื้อ มันใช้ไม่เยอะเท่าเดิมแล้วนะ เออ แต่เลยว่าน่าจะเป็นกล่อง
อันนี้
หมายถึงว่า
อันบ้านนอกค่ะ
กล่องอะนะ
แก้วเปิดโต
อันนี้ก็เมียเพิ่นละครับ เสื้อดำ นี่ก็
หลังจาก
เพื่อนก็ได้โอกาสดีกันเนาะ อันเพื่อนต้นเพิ่นก็มาแต่สระแก้วครับ กับแฟนเพิ่นก็ได้เทิงกินข้าวร่วมกัน แล้วก็ได้เทิงมาหาปลานำกันเนาะ
โอ้ น่าตักปลา
ใส่ฝาชีเด้อครับ แนวตักปลาเพิ่น นี่เฮาก็จะเป็น ไปซอยบ้านน้องอันครับ ในเมือง โอ้ ไปเอาเรือเด้อเจ้า <laughs> ฝาชีเฮาก็เป็นงานนะครับ อันนี้แม่น โอ้ย ปู อุปกรณ์หากินเฮา
ใช้ของทุกอย่างให้มันเป็นประโยชน์เนาะ
แม่น
มีหยังใส่อันนั้น
อันนี้แม่นหน้าบ้านน้องอันครับ อันบ้านนอกนี่ล่ะ น้ำท่วมทางแล้วครับ น้ำขึ้นคักขึ้นแน่ เพราะว่าฝนตก มันระบายออกบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง
หมออันนั้นไหม
บ่ เอาไปนำ เอาไปนำซั่น คุเฮานี่ล่ะ
เอาเหรอ
เออ นี่ อู้ นี่ อีปู อีปูครับ
อีปูมันหนีเด้อ นี่ปลามันชอบอยู่แบบนี้นะ
นี่ต้น นี่ นี่ นี่
เอ๊ะ มันยังแรงบ่ เออ เอา ย่านมันบุกอย่างมาบ่ได้ เพิ่นไปจอดรถไปหน้าร้านกาแฟ บ่อนเฮือนหมู่เขา เฮือนตามนั่น ก็จังย่างมา
ปลา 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 นู่น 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 ต้น นู่น นู่น ปู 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 อีกครับ นี่ นั่น นั่น ปู นี่ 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 ตัวหนึ่ง นี่ ตัวหนึ่ง เอาปูได้แล้วบ่ อู้ เยอะ เยอะมากเลย
โอ้ย หนูหยุด
เบิ่งต้นจับปู เฮ้ย เราส้มตำพอดี นี่ ตำกับปู อุปกรณ์เฮาก็พร้อมๆ เนาะ
นี่ฮู้บ่ เมื่อกี้ปลามันซ่อนอยู่ในอันนี้เต็มเลยนี่
สวัสดีครับ
นี่เป็นบรรยากาศทุ่งนาไอ้หลังบ้านน้องอันครับ โอ้ บรรยากาศดีครับพ่อแม่พี่น้อง นี่มัน
บรรยากาศดีนะ
เป็นสาของผู้คุมครับ ผู้คุมก็คือเพิ่นเป็นลูกค้าผมนี่ล่ะ มาเทดินดำดินให้เพิ่น
เอาอาทิตย์มานั่งกินอะไร
อยากได้ดอกใด อยากได้ดอกใด เอ้ย อย่า อย่า เฮ็ดคือเด้
เอา เอา
จะนั่งกินเหล้าดี
ไป เดินกันต่อครับ เอาเลยครับผม เป็นบรรยากาศทุ่งนาครับ อยู่หลังบ้านน้องอันนี่เนาะ วันนี้พาหนุ่มๆ สาวๆ มาหาเลาะเล่นน้ำ คันตกมาอีกเฮาก็แล่นแล้วบัดนี้
เฮ้ย
ได้ปู
อันนี้ปลา เออ ปลาจับแบบฝีมือ
จับสดๆ เลย
จับสดๆ แบบใส่ฝีมือ
ฝีมือจังได๋เห็นบ่ เอาอุปกรณ์เนาะ
อุปกรณ์ก็กินขาดเลย อุปกรณ์กินขาด
ปลาซิว
มาดูช่องยูทูบของเขา มันมีวิดีโอมาด้วยตั้งแต่ 6 ปีที่แล้ว
ไปไหนกันวัยรุ่น บรรยากาศฝนก็หยุดตกแน่ล่ะ
อุ้ย ได้เฉยอ่ะ
อุปกรณ์หาปลาเฮากินขาดเลย คนน้อยสิตกน้ำได้นี่
คนน้อย เออ รถเขาจะสวน
ครับ ชมบรรยากาศนำกันครับ โอ้ย เดี๋ยวให้เขาไปก่อน
เออ อ่านรถสวนกันเด้
จะไปย่างตามรถเพิ่นเด้
รถเพิ่นสิบุ่ม
เออ
ไปเลย เขารถกันเอง
อุ้ย น้ำขึ้นแบบสูงเลยเด้นี่ พูดแล้วย่างเอาปลาอยู่ตรงเนาะคุณน่ะ
เออ
เฮ้ยขาวเฮ้ย ขาวลบลบ
เฮ้ยนางงามหน่อย
อ้าว
ให้พ่ออันไปใส่
ถ้าล่นนี่ตาย
พ่ออันถ่ายคลิปให้ลุงตามอยู่ มา
โอ้ยพ่อใหญ่น่ะปิ้งจับขาเรา
คุ้มยานน้ำบ่
แต่มันอยากว่ามันถือป่านั่น
คุ้มยานน้ำบ่
มันบ่มียา
เสียดายน้ำมันเนาะ โอ้ยเรามองมาใส่เนาะนี่เนาะ
ทีมงานอยู่
น้ำมันไหลนี่
เฮ้ยไม่หวานไม่ยังไงน้ำ
เอ๊ะกั้นน้ำบ่
นี่
ทีมงานยูทูบเบอร์ทำงานมื้อนี้
ได้คอนเทนต์ใหม่เลยดิ
อีกระเดือนใหญ่
ทะเลอีสาน
สองตัว
ทะเลใกล้บ้าน โอ้น้ำไหลข้ามฝั่ง
ล้นแล้วครับน้ำท่วมทางท่วมบ้านเนาะ
เออปลาหลูปลาหลูปลา
มาพุ่มมาพุ่มเลยมามาเร็ว
เนี่ยค่ะยืนดีๆมันจะมีปลาแบบแอบ มาอย่างเงี้ย
นี่ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งครับ คุณแม่เพิ่นกำลังใส่
ปลาลูกคอกอะไร
ปลาลูกคอกอะไรส่วนมากมีแต่ปลาซิวหรือปลาขาวแม่ปลาขาวหางแดงเนาะ อย่างเลาะหาเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็น้ำท่วมทางจนสิหมดแล้ว <laughs> อันนี้แม่นทางเข้าบ้านเฮาครับ เด็กน้อยเพิ่นก็พูดมาเล่นน้ำนี่ไปทางนี้นี่ ได้ปลาบ่
ไป
นี่เป็นบรรยากาศฝั่งปลาบัวพ่อแม่พี่น้องน้ำกระท่วมคือเก่าเด็กหน่อยเพิ่นมาแต่เล่นน้ำมาได้ใส่แม่นบ่คือกันล่ะเนาะเฮาซั่น <laughs> ไหน
จับเอา
อ๋อหอยน้ำลดแล้วบ่ล่ะอยู่ข้างหน้าโอ้หมูแรงหอยคือสิขึ้นหลายเนาะแรงเขาพามาหากันจับหอยต่อ
โอ้ผู้ว่ามีแต่ผู้ละลอย
อันลุงมีลูกสาวอยู่เด้อ ครับพ่อแม่พี่น้องเป็นจังได อันนี้ก็แม่นชมบรรยากาศระหว่างทางครับ ทางเข้าบ้านเฮาเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็ได้น้ำท่วมแล้วครับ
แต่ยังสัญจรได้อยู่
บ้านก็อยู่หลัง บิ๊กซีวารินพ่อแม่พี่น้อง พอได้มาย่างหาเก็บหอยเก็บปูเก็บปลาครับ
ก็เอาง่าย
ว่ายคุยกับเรา
ล้ำไหล
เออเว้ยเหรอ
ตอนนี้เฮาก็จะพาพ่อแม่พี่น้องไปยามตรงครับตรงของพ่อละเพิ่นว่าให้ยามมาเลยครับพ่อแม่พี่น้อง
ย่างไปกินในสุดเจ็ดถ้วย
ยามมาเลยหรือลักเขาเนี่ย
เราอย่าพูดเสียงดังสิ
เบิ่งเบิ่งเอาฝุ่นตามปลามาอยู่นี่เด้มันอยู่ฝุ่น
แค่เขามาจากท่านเพื่อจะเอาลงเขาก็มาติดป้ายทะเบียน
เอาก็ตอนไปได้พี่แล้วเนาะ
บอกไอ้โจ๊กโจ๊กบางคนนี่ไม่สิรู้เพิ่นนะ ไอ้ตามไปโจมอยู่ด่างเลย อย่าไปโจมอยู่ฝุ่น
บ่ได้ติดป้ายมาเตอร์ลูกค้าติดออก
บอกไม่สิรุดไอ้ดำไม่คำแล้วสิรุดไอ้ดำ
อันเธอก็ลงไปสิ
ก็ถ่ายใหม่ใส่ป้ายมาเตอร์ป้ายมาเตอร์เอาจากคันอื่นมาก็ได้
โอ้ เราจะเอาใหม่ขึ้นให้เราด้วย
เดี๋ยวมาถ่ายใกล้ๆเดี๋ยว
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวดูให้
เดี๋ยวกล้องมาถ่ายใกล้ๆ
เอาเลยเอาเลยไม่เป็นไรเขาซูมให้
ถ้า
แล้วมาถ่ายตรงนี้
ให้เอาลง เพราะว่าบอก
หาอะไรมาเขี่ยนั่นออกหน่อยตะขาบด้วยนะ
นั้นไงป้าย
อืม
เอานิ้วดีดนิ้วดีดเลยนิ้วเลยเอานิ้ว
เฟซไทยเฟซไทย
อุ้ย อะไรน่ะ
ฮะ
คันล้านห้าล้านหก
เหรอ
ครับ
เป็น 2.8 ตัวดีเฟนเดอร์คันนี้
อุ้ยมันไปหาจะไปหากลับไปหาเราเหมือนเดิมเลยนะพี่ตาม
โอ้
มันไปจะถ่ายคันนี้ใหม่ก็ดูทะเบียนก็
ตั้งไปเลยตาม
ใส่ราคา
ต้นตั้งไปเราคน
ฮะ
ตามอยู่หลังเจ้าคน
เออไปแล้ว
ทั้งไฟ
โอ้มาใหม่มาโดนแล้ว เออพี่โก้แกลง พี่โก้แกลงไว้อยู่
นี่ครับทุกคนอู
นะมันจะมี ราคาล่า
้
โอ้
คันนี้อยู่ในเพจเราเลยนะ
มาเดี๋ยวพี่ตัดเอง
ก๊อปลงมาวางก็ได้เออนั่นแหละนั่นแหละคันนี้แหละคันดีเฟนเดอร์อ่ะ เอาลงเลยเอาลงเลยจะคันนึงก็ได้
โอ้
โอ้พอมาโหลดฉันว่า
อันนี้มายามนะครับบ่ได้มาลอยเลย โอ้
เฮ้ย
เต็ม
ได้เหรอ
เตียเดียว เต็มคู่
เต็มคู่ครับ
สองยูทูบเบอร์โอ้ย
เออพี่เดียวนี่
มาที่หลัง ได้คู่หนึ่งฮัลโหล อุ้ยไหนดูหน่อยดูหน่อยเธอเอียงมาให้ หนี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 ไปหนีพอแล้วพอแล้วพี่ตั้ม
โอ้ เต็ม
เราไปเดินเราไปเดินมันไม่ได้
เต็ม
ไปให้เบียร์ถ่ายให้เรา
อีก10 นาทีเขามาเอาใหม่นี่หล่นคู่
พอเราให้ก็จะไปยังกิน
อ่ะ
เอาไปแจกเขา
ไป
ไปให้แม่เราเห็ดด้วย
เนี่ยได้แบบหลาย เกือบเต็มคู่
เดี๋ยวเต็มครัว
เมืองครับพี่น้อง โอ้ย
โอ้
มา
ไป
มาเมืองครับซ้ำสิกินครับพ่อแม่พี่น้องในเมืองซ้ำสิกินได้นี่โอ้ บ้านเฮาก็อุดมสมบูรณ์เด้อครับนี่
อ่ะ กดแล้วพูดเลย
นี่ครับซ้ำสิกินพ่อแม่พี่น้องในเมือง
จะกินแนว
จากเข้ายางหาต่างคนก็ได้มา ยามตรงพ่อเพิ่นละครับเพราะว่าเพิ่นให้ยามเอาเนาะ หนึ่งครั้งเพิ่นว่าหนึ่งครั้งของเฮากับเครื่องคู่เพิ่นละ
แต่แป๊บเดียวกับเขา
สิได้ปิดคลิปแล้วครับสิได้อำลาพ่อแม่พี่น้องแล้วครับก็เขาใครเขามาชมคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังให้ใจให้ TamUbon คนสีเกตครับ น้องอันอันบันอันบันนอกครับพ่อแม่พี่น้องไปลาแล้วครับ สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ